สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้มาหาหมิ่มคือเก่าครับผม อ่ามื้อนี้วันที่สิบ สิบหกครับผมสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมมื้อนี้เพิ่นสิสั่งผึ้งสั่งหมิ่มนะครับ เพิ่นสิลงกรุงเทพก็เลยเพิ่นสั่งไว้ก็เลยมาหานี่ครับพอแล้วพี่น้อง เห็นบ่อยู่ทางยอดกกไม้แห้งๆเลยครับนี่ นี่พี่น้องเดี๋ยวมากับลุงครับผมพูดลุงมันไปเตรียมครบเตรียมอย่างอยู่พุ่น นะครับมาลุ้นน้ำกันพี่น้องนี่ครับอยู่ข้างบน เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งพี่น้อง นี่แหละครับห้างมันอยู่สูงๆอยู่โดดๆเลยพี่น้อง นี่ครับผมห้างมัน นี่ครับอยู่ซื่อมือผมนี่แหละ นี่ครับปลายนิ้วมือนี่ครับ กล้องก็ซูมบ่ค่อยเห็นไปเลยนี่ครับเดี๋ยวลุงไปเอา อุปกรณ์อยู่ครับลุงไปเอาอุปกรณ์อยู่ครับบูดมาแล้วผมเดี๋ยวเราสิขึ้น ผมก็รออยู่ข้างล่าง รอรับ
กระเต่าจะได้ไหว
ขึ้นได้ปะ ลุงไปจะขึ้นครับ ห้างไงพี่น้องโอ้ห้างไงเก็บแล้วมันอยู่สูงจังเลย คุณ ถอดรองเท้า ถอดรองเท้าขึ้นแล้วพูนห้างมัน
ใหญ่เอ้ยขอได้ครับเด้อ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวลุ้นตอนขึ้นฮอดพี่น้อง ไก่ฮอด ไก่ฮอดห้างแล้ว ขึ้นล้นแล้วพี่น้องกู้ทางมาอยู่สูง โอ้ยหวานทำนะ ไปยุ่งสันมิมก็ได้ เดี๋ยวรอเราตัดลงมาผมจึงสิรับข้างล่าง ใส่เปลือกมะพร้าวครับวันนี้ไม่ได้ใส่เปลือกไข่ นี่ลดแล้ว ปูนทางมันเดี๋ยวรอรอหลุนข้างล่างน้ำกันครับ ต้นมันอยู่ในป่าอ้อยครับ นี่เป็นป่าอ้อยมันตัดไม้ใบก็บ่มี ลุงขึ้นไปตัดแล้วพี่น้อง มันเลยฟันงานนั่นแหละ ให้มันย่อนลงมา มีดกันน้อยๆ
โอ้ยแตกเลย
ฮะ ไหนว่าไปยัง ผมอยู่ข้างล่าง ไหนควันอยู่ไหนควัน ควันพี่อยู่ไหนอยู่ข้างล่าง ฟันให้มันกองลงมาแล้วเราก็สิขึ้นเอาฟังนี่พี่น้องนี่ขึ้นเอางานได้นี่
ออกเลยตัว
ฮะ อะไรนะ
มันจะออก
มันต้องมีรังอีกรังนึง นี่กำลังสีย้อนลงแล้วบัดนี้ ฟันงานนี่มันหักลงมาก็ เอาครับผม อ่ะรอลุ้นตอนตอนลงมาพี่น้อง ฟันลงมาแล้วบัดนี้ แล้วก็จะขึ้นเอางานนี่แหละบัดนี้พี่น้อง ลุ้นน้ำกันครับ เพราะว่ามันเอายาก แต่ว่ากระสูเอาคือเก่าแหละ
ฟันมันไม่โดน
ฮะ ว่ามันไปทางไหน ใส่ขวนครับผมห้างไงแล้วพี่น้องเอ้ยห้าง ว่ามันน้อยๆเด่น ลงมาข้างล่างสิเบิ้งน้ำกัน ลงมาแล้วลงมาแล้วพี่น้องไป เอามา เอาสิรับได้ไหนอ่ะ
โอ้โห แล้วคนที่ลงจังไหน
เดี๋ยว ผมว่างควนก่อน แล้วลงไหนบ้าง ลงได้ลงได้โอ้ยมันลงมาหาผมพี่
ลงมาได้ปะ
ฮะ ลงได้ อือหือ
โหดดีว่ะ
โหดวันวันวันลงมาเลย คนมันมีเนาะมันก็แตกกันเนาะ โอ้โหมันลงมาหาผมเต็มเลย ลงมาหาผมเต็มเลย
ฟันล่ะ
นี่ควันน้อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเอาเอาจับตรงเด นี่นี่ดีวะ ไปเลยหลุดบ่ไป อุ้ย พี่น้อง อุ้ย อืมห่างมัน เดี๋ยวผมเคาะก่อน เอาควันมาพี่เป๊ะ เคลียร์ก่อน
มันหวงเนาะ
อืมมันห่วงมัน
ทุกวันนี้มันหวงรังมากเลย
สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยมัน เคลียร์ก่อน เบิ่งหัวหน้ามัน ไงครับว่าพี่น้องว่า เคลียร์แล้วก็บินขึ้นคือเก่า มันหยอดรางเลยนะ น้ำหวานหยอดรางเต็มเลย อืม โอ้หวานมากหลายพี่น้องเอ้ย อืม ให้แม่ไปเข็ดห้างไม้พี่น้อง ขยายพันธุ์ต่อไป เอาแบบธรรมชาติครับผมเอาแบบว่า
ไอ้เข้ารังเจ้าคุณนั่นเลย เราไม่ได้ขึ้นมา
อืม โอ้ หมดแล้ว อ่ะ นี่ เอาตัดออก ตัดกิ่งมันออกนิดนึง
ใจยังไง
แล้วก็มาเคาะเคาะเกาะก่อน
โอ้ หัวมันออกจากตัวนี่ไหม
อืมหัวใหญ่ครับเนาะ
ดูละมีน้ำไหมน่ะ
อืม
มีน้ำไหมไม่ใช่มาออกหมดแล้วเหรอ
มีเลยเต็มเลยเต็มรูเลยมันดูดกินตอนตอนเราเขย่ามันเลย
บ่ ออกครั้งเดียวเองเนาะ
อืมออกข้างเดียว อืม
จับตรงนี้ดิ
อันนี้ไม่ต้องตัดหรอก
ไม่ให้จับ
อืม เราก็นอนไปอย่างนี้แหละ
นอนไปดิ
อืม
นอนยังไง
นี่นอนอย่างนี้
โอ้น้ำโอ้น้ำเต็มเลยตัว
อืมน้ำมันเต็มทำไงวะ
แต่มันไม่ได้อุด
เราเราเอามาลองอีกมั้งใบไม้มาปลูกอีกมั้ง
ฮะ
ใบไม้มาปลูกอีกมั้ง ใบไม้มาปลูกทับอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวตัดไม้ก่อน เต็มหลักตาเลยวะ เออ
กลับไปขายซะ
เดี๋ยว
พากระนมมากีตาร์ล่ะ
เอาค่อยมาเอาทีเดียวไหม เข้ามาเอาทีเดียวไหม
เออนี่ไปเอาต้นนั้นก่อน ต้นอะไรนะ ตัวเนี้ย ต้นอะไรนะ
พุทราล่ะ
เนี่ยพุทรานี่
ไป
หากินตรงนั้นแหละ โอ้งามงามงาม
งามงาม ไปต่อพี่น้อง ได้แล้วพี่น้องนี่ นี่ครับข้างว่าหัน น้ำหวานเต็มเปียดเลยพี่น้องเอ้ย เต็มห้างเลย นะครับเดี๋ยวเบื้องห้างหุ่นอยู่อยู่ อยู่โกไก่ บักท่านครับผม อยู่โกบักท่านทางหนาพูนเนาะพี่น้องไปหอดโกกแล้วผมสิ ถ่ายเบิ้งครับผมครับโกบักท่าน เอาพี่น้องนี่ โกบักท่านทีว่ามันมีห้างมีห้างมันครับผม เดี๋ยวผมสิสี่เบิ้งพี่น้อง ครับมันหัวตะเกาะขึ้นมั้ง นี่ครับห้างดำๆนะครับถึงมือผมเนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ นั่นแหละครับฮังมัน แล้วพี่น้องเดี๋ยวลุงแล้วสิขึ้นเอาครับผม อ่าผมก็บ่ค่อยได้ขึ้นแล้วเพราะว่าถ้ามันผึ้งหลวงผมก็บ่ค่อยขึ้นดอกให้เล่าขึ้นเอา ครับพี่น้องอ่ะลุ้นน้ำกันครับ ขึ้นแล้วครับลุงขึ้นไปแล้วอู้ หางมัน ที่ทางหน้าแล้วอูดก้นก่อนมันมีน้ำบ่ดอกพี่น้องหาง นึกว่าจะจับบ่ มีน้ำไหมลุง
หลังมันแหลมแหลมมาตามกิ่งไม้
ว่าถ้าเป็นลำลังที่แหลมๆสั่น เดี๋ยวให้เราเอาก่อนเออมีน้ำอยู่มั้ง
หลัง
มีอยู่เดี๋ยวน้ำมัน
นะ
มีน้ำอยู่เดี๋ยว เออ มันแหว่งเพราะว่าไอ้นั่นไอ้ไอ้
ง่าย
ฮะ
จริง
เออ อ๋อมีน้ำอยู่พี่น้องเดี๋ยวให้เราเอาลงมาก่อน ตันแล้วพี่น้อง
จับไงวะ
ขาดแล้ว
มดแดงกัดปลาเว้ย
<laughs> เดี๋ยวผมไปรับก่อน
มดแดง
นี่ ได้แล้วพี่น้อง ห้างมองงามแต่ว่าน้ำหวานหลาย เดี๋ยวตัดก่อนครับ
โอ้รองเท้าหายังมามืดเนอะ น้ำเต็มไหม
เต็มเปาะเลย แต่รางมันแหว่งเพราะว่ามันโดนควันเอาแต่น้ำมันไป ไอ้โดนไอ้กิ่ง
ฮะ
ไอ้น้ำมันโดนกิ่ง ไอ้ไอ้ไม่ใช่ไอ้ โอ้ มันดูดน้ำมันรีบดูดน้ำเลยเนาะ กลัวแต่ไม่ได้กิน อืมพี่น้องห้าง ไหนว่าเพิ่งจับมันถอดไปแล้ว
ฮะ
ไหนว่าเพิ่งจับมันถอดไปแล้วนี่
ถอดอะไร
มันถอดไปรอบหนึ่งแล้วมั้ง อือหือเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เซตาแล้วนี่ ไปต่อพี่น้องไปป่าอื่นต่อนะครับอันนี้พอไหวแล้วพี่น้องเลยมาเอา ไว้ให้มันได้หลายๆมือก่อนจังค่อยมาเอานะ ไปครับลุงมาแล้วขี่รถมาเป็นชั่วโมงพี่น้องเอ้ย
แม่งยังไงเลย
พอแล้ว นี่หางมัน ดูมันไปเอาอยู่โอ้ โอ้ยหนูไหม แม่ง
มันกำลังอยู่อีกตัวครับ
ฮะ
ก็มีน้ำ
ร่างอยู่นะ
อืม
เอาถึงหัวจะจับบ่
แม่งยังไรเลยวะ
แม่งเอียงดอก เพิ่งหัวตะลงบ่เนาะ
อืมบ่มีน้ำเลย
อืม นี่น้ำเตรียมบอกเลยแต่ห้างบ่มี
โน่ ถึงบอก
ตัดมา
ฮะ
ตัดมาลด อืมน้ำดีอยู่แต่ว่าอันห้างอัน ว่าท่านได้จับ ไอ้บินวันวันนี่มันแม่นมิมเด้ แม่งหยัง
อีหยัง
เออน้ำมันงามดีเนาะ ดูมันตัดแล้ว
ไม่เห็นนั่นนี่เลย
ฮะ อืม
ไม่เห็นเลย
เข้าไป
รองเท้านี่แลนบ่ทันเขาดอก
<laughs>
ลื่นหายหมดเลยลื่นปื๊ดเลย
โอ้หนูพี่เป๊ะ
โอ้ลาย
อืมหนูลาย มันข้างป้าอ้อยได้แล้วเนาะ ห้างกำลังจับ ตัวอ่อน อืมงามอยู่ ไปเราขึ้นมาอู้ลงมาแล้ว
ลื่นเลย ขึ้นมาไหว นักดาก เขาก็หาคือกันนั่นนะ
เออ เข้าหาบ่เข้าหาติ
หาเขาดอก เออ
<laughs> นี่ มาแล้ว
มาแต่ทางพุ่นเองเขาสิไปอยู่ที่
ไปเขาก็ไปเขาแหละ นี่ยืด นี่ผมสิใส่แล้วโอ้ว่าจะจับ น้ำคือบ่มีนะ อ่ะ ได้ห้างหนึ่ง ตื่มกันไปงามๆ ถึงบ้านนะครับผมนี่มาให้ลูกสาวกับลูกชาย กินแซ่บบ่ลูก เออนี่ครับทางมิมเลยพี่น้องที่ได้มา โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับผม